เรียนนายกสโมสรค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ขอสวัสดีท่าน สมาชิกทุกท่านนะคะ ตื่นเต้นเล็กน้อย ดิฉันรชญาสมนาศักดิ์ค่ะ เป็นคนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ มีพ่อชื่อนายคำจันทร์สมนาศักดิ์ค่ะแม่ชื่อนางดวงงาสมนาศักดิ์ค่ะ มีพี่น้องด้วยกัน2 คนค่ะคือนายสมพงษ์สมนาศักดิ์ค่ะแต่ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เหลือคนเดียวค่ะ การศึกษา เรียนจบชั้นป.6 ค่ะที่บ้านสันธาตุอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อค่ะเพราะว่า <laughs> คุณแม่บอกว่าบ้านเราจน ลูกไม่ต้องไปเรียนหนังสือนะคะก็บอกอย่างนี้เนาะให้ไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะคุณแม่บอกว่ามีเป็นลูกผู้หญิง <laughs> ไปเรียน วิชาชีพดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็คุณแม่ก็ส่งไปเรียนที่ลำปางค่ะไปเรียน ตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะเสร็จแล้วอาจารย์สลินยาค่ะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สารพัดช่างเชียงใหม่ เขามาคุมสอบที่ลำปางค่ะเขาก็มาเห็นแวว <laughs> เขาก็ชวนไปเป็นตอนที่สอบอะค่ะสอบได้ที่1ของห้องอาจารย์บอกว่าใครนะเมื่อก่อนชื่อราตรีอะค่ะ ใครนะชื่อราตรีสมนศักดิ์ก็ยกมือเขาบอกว่าสอบได้ที่1โอ้ยดีใจมากเลยค่ะสอบทั้งข้อเขียนแล้วก็ปฏิบัติได้ที่1แล้วอาจารย์ก็บอกว่าหนูจะไปทำงานที่กรุงเทพเหรอก็บอกว่าค่ะหนูจะไปทำงานโรงงาน แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องไปหรอกหนูมาอยู่กับอาจารย์ดีกว่านะ รู้ไหมหนูเป็นคนสวยอาจารย์บอกว่ามาเรียนต่อดีกว่าเนาะมาเรียนม.1 เรียนหนังสืออะไรเงี้ยค่ะก็เลย ไปเรียนอยู่กับอาจารย์อาจารย์ก็ดีมากเลยค่ะส่งเรียนตั้งแต่ม.ต้นเรียนกศน.การศึกษานอกโรงเรียนค่ะที่เชียงใหม่ จบม.ต้นก็มาต่อ มัธยมปลายที่จังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็พอจบกศน.ม.ปลายเสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อที่กสบป.ราชภัฏเชียงรายค่ะในแผนกบริหารธุรกิจ สาขาบริหารงานบุคคลค่ะ อาจารย์บอกว่าทำไมเลือกเรียนวิชานี้ทำไมคะอาจารย์บริหารคนมันบริหารยาก บริหารเงินบริหารอะไรเนี่ยมันยังบริหารง่ายค่ะก็มาเรียนก็จริงๆค่ะคนเนี่ยมัน <laughs> บริหารยากจริงๆค่ะเพราะว่ารู้กับตัวเองเพราะว่าตัวเองก็เป็นมีธุรกิจแบบเป็นของตัวเองเงี้ยค่ะมีลูกน้องเงี้ยค่ะแล้วก็อาจารย์ ก็จะถามว่าทำไมเลือกเรียนสาขาเนี่ยหนูไม่ได้อยากเรียนค่ะแต่หนูสอบติด แบบจบกศน.มาค่ะไม่รู้ว่า จะเลือกวิชาอะไรล่ะคะที่มันเหมาะกับส่งกับตัวเองก็เรียนบริหารธุรกิจค่ะง่ายสุด ที่อยากเรียนเพราะว่า อาจารย์ที่เราอยู่ด้วยค่ะอาจารย์จะบอกเสมอว่า รู้ไหมราตรีนะเมื่อก่อนจะชื่อราตรีการที่คนเราจะมี ชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือต้องมีการศึกษา อาจารย์จะส่งเสริมตลอดเวลาเลยพูดเนี่ย ทำไมแตกต่างกับคุณแม่แต่ว่าคุณแม่ไม่มีเงินไงคะคุณแม่ก็จะบอกว่าโอ้ยลูกไม่ต้องไปเรียนหรอกเรียนเสริมสวย เรียนเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอาชีพเป็นติดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะที่คุณแม่แบบ ส่งเสริมให้เราแบบเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าชุดนี้ก็ตัดเย็บเองค่ะ มีอาชีพที่ติดตัวตลอดเลยค่ะแบบไม่เคยแบบลืมเลยค่ะเพราะว่าถึงคิดอยู่ทุกวันนี้ว่าถ้าสมมติว่าเรา ไม่มีอาชีพที่จะทำอย่างเงี้ยค่ะตกงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังหาเลี้ยงตัวเองได้ ไม่คิดว่าชาตินี้จะไม่ลำบากเลย <laughs> แล้วก็ พอจบราชภัฏใช่ไหมคะหนูก็แต่งงานกับคุณ สุภักดิ์เทศธีรสิทธิ์กุลก็มีบุตรด้วยกัน2 คนค่ะคนโตชื่อเด็กชายจักริดเทศธีรสิทธิ์กุลตอนนี้เรียนอยู่ท.6 ค่ะม.1 ค่ะแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายค่ะเป็น อายุ10 ขวบค่ะเรียนอยู่สาธิตราชภัฏเชียงรายป.4 ค่ะกำลังจะขึ้นป.5 ตอนนี้ครอบครัวก็ทำธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะรับเหมาก่อสร้างก็จะมีแบบว่ามีลูกน้องอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ ตรงที่เราเรียนมาเนี่ยค่ะมาบริหารงานของตัวเองค่ะก็ถือว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็น ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่ทำให้เรามีวันนี้ แบบ ถ้าเล่าเรื่องชีวิตตัวเองเนี่ยค่ะแบบมันอยากร้องไห้อะ แบบว่า มัน ไม่อยากเล่าชีวิตให้ใครฟังค่ะเพราะว่า ลำบากมากกว่าที่เราจะมายืนอยู่ตรงนี้ ลำบากจริงๆค่ะ พ่อแม่ยากจน แต่ว่าภูมิใจค่ะที่เกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ